ตัวยาวๆอีเลย
ร้อยยี่สิบบาทครับ
ได้ไม่ได้ครับ
มาได้ครับ ตัวนี้เนาะ
อันนี้คือนี่คือทั้งตัวร้อยยี่สิบบาท
ครับผม
หุ้ยไอ้
ปลาสวาย โลห้าสิบบาท
ได้เลยเนาะ
ครับผม
โอ้โหส่วนมากนี่เปิ้ลเอาไปทำอาหารอะไรอย่างครับไอ้ตัวนี้
ไปต้มครับ
ต้มอะไรครับอะไรโอ้โห
ต้มยำทอดก็ได้เนาะได้เนาะ
นะครับเรียบร้อยแล้วครับไอ้ไอ้ปกติเลย โอ้โห
ครับผม
โอ้สุดยอดนะไอ้ขอบคุณนะครับ
ครับผม
แต่ตอนเช้าครับพามาแอลไปแล้วแต่ตอนนี้ครับเป็นกาดแรงของเพื่อนแม่งก่อนพี่
เจ้ากาดแรงกาดกาดสดฮอดค่ะ
กัดสมฮอดเพราะว่าไม่มีของอย่างนี้มันแปลกๆมีขายเยอะแยะ
ค่ะ มีของของป่าค่ะ
ของป้าครับพี่
ของป่าของพื้นบ้าน
อ่ะมีที่ไหนพ่อพี่ที่แบบบัตรเด็ดๆหน่อยครับพี่
เจ้า
อ๋อ
นี่เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็น ปลาแดดเดียวนะเจ้า
อ๋อนี่คือป่าแดดเดียวเหรอครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
เจ้า
อ๋อนี่คือป่าแดดเดียวนี่คือเป็นโอลี่ของที่นี่เลยครับพี่
เจ้าแม่นค่ะ
อ๋อครับปลาแดดเดียวสะอาด ขายได้ครับพี่
แพ็คละห้าสิบบาทค่ะ
ขายโลโลละร้อย
โลละร้อย
โลละร้อยนึงครับ
เจ้า
ละครึ่งกิโลครับ
อ๋อแล้วนี่นะนี่หกสิบบาทนี่ยาวหน่อย
ใช่ค่ะตัวจะใหญ่หน่อยค่ะแล้วก็
อ๋อ
เอาไปเป็นของฝากได้ขายไปขายมาก็ต้องมาแวะซื้อที่นี่อะเจ้า
คือมีมีที่เดียวเท่านั้นพี่มั้ย
อืมแม่นค่ะ
พี่แล้วแล้วอีนี่คือมันอยู่ได้กี่วันหรือว่าจะได้พี่
อ่าใส่ตู้เย็นเนาะ
ตู้เย็นก็ได้สามสี่วันนะครับ
สามสี่วันได้เลยเหรอครับอ๋อนี่คือเป็นเฉพาะ ที่นี่โอลี่ที่นี่เลย
ที่นี่ แหมนค่ะ
สวัสดีครับป้าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้นี่คือปลาส้มเหรอฮะ
จ้า
ขายอะไรครับนี่
อันนั้นถุงละร้อยจ้ะ
ถุงละร้อยเหรอครับ
ค่ะอันนี้ห้าสิบบาท
อ๋อมีถุงน้อยด้วยห้าสิบบาท อันนี้ก็คือเป็นของห้องว่าเอาเป็น signature อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากป่าค่ะ
นะครับ
ปลาส้ม
อ่า
ปลาส้มแล้วก็ทำเอง ทำเองตัวแล้วก็จะมีมีปลาส้มมีปลาแห้งที่ว่ามาฮอดก็ต้องซื้อเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อปลาส้มนี่คือปลาส้มปลาแห้งนี่คือเป็ดดี้นะครับอันนี้ขายกี่บาทครับป้าครับ
เจ้า
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทอ๋อ ส่วนมากมันไปทำอาหารเนี่ยครับเออ
ต้มโค้ง
ไอครับ
ต้มโค้งต้มยำจ้ะ
ต้ม ต้ม ต้มยงต้มยำอ๋อเดี๋ยวผมครับ
ใส่แกงตับหวานก็ได้
อืมเออเนาะเออเนาะเออเนาะมันได้เนื้อปลาแห้ง โอ้โหนี่คือร้านป้าเลยนะครับเนาะ
อาจับโอเป็นหนึ่ง
อ๋อ
แต่เจ้า
นี่คือขายเป็นชุดเลยเหรอครับ
ค่ะ ถุงละซาวสามถุงห้าสิบจ้ะ
อ๋อโอ้นี่คือ
เคยกินแล้วค่ะ
นี่ผักหวานจ้ะ
มามา
นี่ผักหวานถุงละ
นะคะในเมืองไม่มี
อ๋อ
ซาวสามถุงห้า
นะ
แม่นกว่าพี่แม่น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 
เจ้า
อันนี้คือผัดกวางครับ
ผักหวานค่ะ
หวาน
ซาวาด
ป่า
ซาวบาทสามถุงห้าสิบไข่มดจานละห้าสิบ
โอ้โห
ไข่มดหน้านี้ต้องมีไข่มด
จ้าไข่มดคู่ผักหวานจานละห้าสิบบาทจ้า
ขายนี่จานกี่บาทครับ จานละห้าสิบบาทเอ้ยผมมากอ่ะเนี่ย
ลุงฝากซื้อเมื่อกี้
เอาจริงเหรอ
อ่า
อ่ะ
ลุงฝากซื้อหนึ่งถุงใช่ไหม
ไป เอาตังค์มาเลยซื้อเลย
อ่าฝากซื้อหนึ่งถุงแล้วก็
ไปจำ
ผักหวานใช่ไหม
เอาเอาเนี่ยเนี่ยกะโทรถามมาแล้วแม่นชัวร์
ใช่ผักหวาน ใช่ใช่
อันผมเอาใส่ถุงให้เพื่อนผมเลยครับ
ค่ะหนึ่งถุงผัก
อ่า
นี่
หวานผักหวานใส่
อ๋อแล้วแล้วนี่คืออยู่ได้กี่วันนะครับปกติครับ
ใช่
ถ้าใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ
อ๋อกะฮะ
ข้ามปีก็ได้เอาผักหวานห้าสิบนะคะ
ครับ
ไข่มดได้จานเดียวกับเจ้า
ครับผม
ก็แถมด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่าอันนี้แถมให้เลยนะคะ
อ่า
จ้า
คือน้องที่มันมาถ่ายด้วยกันนะครับแกฝากซื้อ
จ้า
อ่าชัวร์นะผมจ่ายตังค์ ไปเดี๋ยวให้ผมจ่ายตังค์ครับ แต่มาต้องมาอุดหนุนป่ะนะครับอ่านี่ลูกพี่เราโอ้โห
แถมไม่ด้วยนะครับ
แถมหมดตัว
หนึ่งร้อยบาทฝากหนุ่ม
อ่าจากหนุ่มขอบคุณครับผม
ครับผม
เจ้า อันนี้ก็เป็นของของป่าของพื้นบ้านค่ะเจ้าไร่เจ้าสวนก็จะเก็บผักเก็บไม้มาออกมาขายกัน
โอ้ อ๋อครับคุณบ้าน อ่า
อ่า
สังเกตผมจะมีไปเอาผักหวานเยอะนะพี่เนาะ
แม่เจ้าช่วงนี้หน้าหน้าหน้าผักหวานผักหวานออก อันนี้ก็จะเป็นปลาแม่น้ำ
อ๋อป่าแม่น้ำเลยครับขอแป๊บนึงนะครับ
ใช่ค่ะ มีตัวน้อยตัวใหญ่
นี่คือมันเก็บในแม่น้ำมาเลยเหรอครับ
จ้า
อ๋อฮะอ๋อ เป็นป่าสดและส่วนมากเพื่อจะเอาไปซื้อ ไปเอาไปไปเอาไปขายต่อหรือไปทำอาหารต่อใช่ไหมฮะ
จ้า
อ๋อ
ซื้อไปก็ไปทำกับข้าว
นะครับ
บางทีก็เข้าร้าน
ครับกับเข้าร้านนะครับ
จ้าบางทีก็ซื้อไปทำเองในครอบครัวเขา
อ่าครับผมขอบคุณนะฮะ
อันนี้หอมหอมนี่มันน้ำมันจะนิ่ง
โอ้โหซอ
ปลา
พักเยอะเลย
อันนี้ก็อันนี้เป็นหำ
ผำไอ้
หอมนี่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 กำลังตักเลย
<laughs> ผำเนี่ยเหรอครับเพิ่นเอาไว้อย่างครับครับ
อ๋อเปิ้นเอาไปผัดเจ้า เอาไปผัด เอาไปแกง
อ๋อครับฮะ
เจ้า
อ๋อไปพัด
ลำนะ
นะครับเออดูหน้าผมอะผมงงนะครับ <laughs> มามาเคยเจอผมนึกว่ายำเตาแบบใช่นะครับเนาะ
ใช่ละมันก็คล้ายๆกับตานั่นแหละเจ้า
อ๋อกะครับ โอ้โห ผำ อ่ะต่อไปครับเจออย่างซับยากๆเยอะนะเนี่ย
ค่ะ
ในนี่นี่คือเป็น
อันนี้อันนี้ก็จะมีป่าแดดเดียวเห็นเจ้าหนึ่ง
สวัสดีครับอ๋อนี่ก็คือผักแห้งไอ้ผักแห้งว่ะ
ป่าป่าแดดเดียวค่ะ
ปลาแดดเดียว
สองห้าหก
มีหลายอย่างค่ะ
อ๋อราคามันกับบัตรได้สูงได้ครับเนาะ
เก้า
อ๋อ โหนี่ถึงสองร้อยก่อนเพราะว่ามันจะได้พี่นักตัวใหญ่ครับ
เยอะค่ะ เป็นปลาช่อน
อ๋อครับ
อันนี้ปลา อันนี้ปลาเหรอ ปลาปลาตะเพียนตะเพียนแดดเดียว
อ๋อ
ค่ะ แต่นี่ผลิตภัณฑ์ป่าจะจะน่าป่าแปรรูป ของ
หน้าป่าครับพี่ด้วยเลย <laughs> เออ
ป่าแม่น้ำป่านะคะย้อนไปตรงปูน
โอเคพี่อ่ะ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
นะ พี่ครับอันนี้เป็นปลาอ่ะพี่
อันนี้เป็นปลาเพี้ยค่ะ
ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ย
ตรงนี้ตัวยาวๆเนี่ยเหรอ
ลาบยาวๆดำๆไหมครับส่วนมากก็จะเอาไปลาบ
โอ้โห
ลาบปลาเพี้ย
ลาบปลาเพี้ย เด็ดเลยอันนี้คือวัตถุดิบนี่คือราคาตัวเท่าไหร่พี่ถามมา
อ๋อเท่าไหร่อะพี่
ขายจะได้พี่
อ๋ออันนี้สองร้อยห้าสิบจ้ะ
กิโลละ
ตัวตัวเดียว
สองร้อยจ้ะ
สองร้อย
จ้ะมันจะแพงหน่อย
โอเคฮะปลาเพี้ยนี่ต่างจากปลาอื่นอย่างไรครับพี่
จ้ะ อ๋อมันเนื้อมันจะนิ่มกว่าป่าอื่นนะจ๊ะมันจะลำกว่า
อ๋อ ล้ำกว่า
จ้ะ
อ๋อที่เขาว่ารับปลาเพี้ยปลาเพี้ยคือคือตัวนี้เลย
จ้ะนิยมเอาไปทำลาบนี่มันจะเนื้อมันจะฟูมันจะได้เยอะ
อ๋อฮะอันนี้ครับ
จะลำ
โอ้ลาบปลาเพี้ย อ่าแล้วแล้วป่าน้อยนี่คือป่าบ้านด้วยเหรอป่าครับป่าน้ำ
ป่าแม่น้ำ
ป่าแม่น้ำ
ทั่วไป อันนี้ก็เจ้าบ้านเปิดเก็บมาขายนะคะไปซ่อมาแล้วก็เอามาขาย
อ๋อ นี่เป็นน้ำจิ้มมันเนาะ
<laughs> นี่เป็นอันพี่นี่อย่างก็ไข่ปลา
อันอย่างครับพี่
เจ้าไข่ปลา
ไข่ปลา
อ๋อกะฮะ
ไข่ปลาดอง
ไข่ปลาดอง
โอ้
เอาไปอย่างเหรอ
เอาไป ทำแกงก็ได้ต้มก็ได้
โอ้โห คือหลายเมนูหลายอาหารจริงนะที่ผมเข้ามาเนี่ยเปิดเลยพี่ขอบคุณนะครับ
แม่นะคะ
ครับผมไป โอ้โห ไอ้ครับอีถ้าถ้าโซดนี่เราแบบ ขายมาวันนี้เขาเนี่ยได้เก็บไว้อะครับไอ้
น้ำใส่น้ำแข็งครับผม
อัดน้ำแข็งเลยครับอันนี้คือปลาเพี้ยไหมครับ
เอายี่สกครับ
อ๋อปลาใหญ่
ปลาอะไรดีครับ
โอ้ โอ้โหอ่ะคุณลุงซื้อเลยครับผม คุณลุงก่อนนี่ โอ้
เนี่ยเป็นไกด์เปิ้ล
เอาซี่บนนี้เนาะ
หมมีครับพ่อ
อ๋อ
หาป่ายังก็เป็นหลับค่ะ
โลห้าสิบบาท
ครับ
เดี๋ยวเนาะ
โอ้โห
ขายนะครับผม
ได้แล้วครับอันนี้อันนี้คือเปิดขายเป็นโลกครับโอ้โหเปิดกำลังขายเดี๋ยวผมขอโอ้โห ขอดูตรงไหนนะฮะ โอ้โหตัวยาวๆอีเลย
ร้อยยี่สิบบาทครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
มาได้ครับ ตัวนี้เนาะ
อันนี้คือนี่คือทั้งตัวร้อยยี่สิบบาท
ครับผม
หุ้ยไอ้
ปลาสวายโลห้าสิบบาท
ได้เลยเนาะ
ครับผม
โอ้โหส่วนมากนี่เปิ้ลเอาไปทำอาหารอะไรครับไอ้ตัวนี้
ไปต้มครับ
ต้มอะไรครับอะไรโอ้โห
ต้มยำทอดก็ได้เนาะได้เนาะ
ได้ครับเรียบร้อยแล้วครับไอ้ไอ้ปกติเลย โอ้โห
ครับผม
โอ้สุดยอดนะไอ้ขอบคุณนะครับ
ครับผม
อ่าคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปครับส่วนมากเข้ามาซื้อปลาหรือว่า วัตถุดิบที่นี่นะฮะราคาจากค่อนข้างเนี่ยย่อมเยาวแล้วก็เปิ้ลยังเอาไปประกอบอาหารเอาไปขายต่อ ยังมีที่นี่อยู่กับตลาดนี่อันนี้คือประมาณสี่โมงนะพี่เนาะ
สี่โมงเย็นค่ะ
ค่ะโอ้โหนี่คือของสดเนาะ
ค่ะ ของสดของการห่อนเตา
โอ้โห
ของสดของป่า
ดูสังเกต
นะคะนี่ก็จะมี
ป๋า สวัสดีครับคุณลุง
ค่ะ
โอ้โห อันนี้ยังโอ้นี่คือปลาดุก
มีปลาดุก
โอ้
นี่อันอันนี้ป่าอย่างเงี้ยแล้วป่าปลา
คังครับ
ปลาคังนี่
ปลาครั้งเนี่ยครับ
ปลาคังค่ะ
น้ำตะพังครับ ข้างบนนี่เป็นปลาอันนี้เป็นปลาเพี้ย
อืม
ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ย
ปลาใน
คุณลุงครับผมขอถามนิดนึงฮะปลาแต่ละชนิดนี่คือแตกต่างกันตรงไหนฮะอ่าเวลาได้
มัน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 จะแตกต่างกันแล้วมันเป็นปลาเพี้ยอันนี้มันเป็นปลาแม่น้ำอันนี้เป็นปลาเลี้ยง
อ๋อปลาเลี้ยง
ครับ
แล้วแล้วปลาใน โอ้ปลาปลาไหนแพงกว่ากันอะ
อันนี้แพงกว่าอันนี้กับนี่ราคาเดียวกันนี่โลละสองร้อย
เพราะว่า โอ้โห
ปลาแม่น้ำ
ปลาเพี้ยแต่นี่คือปลาเลี้ยงเนี่ยมันบ้านนี้ปลายังมาตัวใหญ่อะพี่เออ
อันนี้เป็นปลาใน อันนี้ปลาในนี่ปลานิล
อ่ะ
อันนี้ปลายี่สก
โอ้ คือมันตัวใหญ่ของคุณผู้ชมดูมือผมนะฮะโอ้ นี่คือปลานิลครับ
อันนี้ปลานิลครับ
ปลานิล
อันนี้ปลาในครับ
ปลาใน
ปลานิลตัวแป้ง
อยู่ที่เนื้อกับก้างนะมั้งฮะลุง
อันนี้เนื้อจะเยอะกว่าอันนี้จะมันจะมีก้างแต่ไข่มันจะเยอะกว่านี้
อืมอ่ะโอ้โห โอ้เอาชมครับคุณผู้ชมครับข้อมูลของคุณลุงแน่นมากนี่คือเป็นพ่อค้าที่มีประสบการณ์ในการเขาเรียกว่าอย่างเลือกคัดสรรปลามาขายในบูธของเปิ้ลนะแต่ผมบอกว่าอ่า อ่าเขาเรียกผู้ประกอบการหรือว่าใครต้องการที่จะซื้อปลาอย่างเนี้ยปรึกษาเปิ้ลได้แล้วก็ที่สำคัญราคาจะถูก ถูกกว่าที่อื่นนะแล้วเปิ้ลจะฮับตรงเนี้ยไปขายต่อ โซนนี้ก็เป็นโซนของซุกนะพี่เนาะ
ของสุกกับข้าวสุก
โอ้โหสวัสดีครับโอ้โห
นี่มี อันนี้ก็ของดีเมืองฮอดเป็นไส้อั่ว
หลังเลยอันนี้ดูเปิ้ลมีอันนี้ครับเป็นอย่างครับ
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริก อ๋อซื้อฝากกัน
กินส้มแคบหมูต้องมาซื้อเจ้านี้
อ่า
อร่อย
อันนี้มันท้องว่าอย่างครับกาด
กาดำจืด ไส้อั่วกาดำ แน่
อ๋อกับอันนี้เขามันมีแบรนด์ข้างข้างหลังมันด้วยนะ
อ๋อ
อ๋อ แล้วไส้อั่วที่ปกติพี่ขายอย่างจะได้อ่ะพี่
ถ้าถ้าแบ่งขายก็คือเป็นชิ้นนี้นะคะตัดขายย่อยๆนะจ๊ะชิ้นละสามบาทจ้ะถ้าเป็นกิโลกิโลสามร้อยห้าสิบจ้ะ
อันนี้ อ่า โอ้โหนี่คือกิโลกับไส้ไส้ไส้ขึ้นมาไปนะพี่เนาะ
ใจไซส์เป็นแล้วแต่ลูกค้าจะเอาเครื่องโลก็เท่าไหร่อ่ะจ้ะ
อ๋อ เอาไปฝากบ้านนะพี่เนาะโอ้โห
เจ้าไปของฝากได้เจ้า
โอ้โหขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
อารมณ์แต่หน่อยเด้อนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อ
และที่ขาดมาได้ก็ต้องเป็นน้ำพริกผักลวก
นี่น้ำพริกผักลวกนี่นะครับ
ครับ
อ๋อ
บริจาคปัจจัยโดยน้องกิน
ผักลวกเนาะ
ฮะ
น้ำดื่ม
สวัสดีครับ
เทียบไป
จ้า
โอ้โหนี่ก็คือเป็นอาหารท้องถิ่นนะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
อืมดูคุณลุง ซื้ออย่างไปครับไอ้ครับอันนี้
ซื้อนี่ครับแล้วก็
อ๋อลาบเนาะ
ลาบพ่อ
ครับ ครับผม แล้วก็นั่นที่นี่เลยครับ
พริกปลาเนาะ
นะครับผม
ของ
อ๋อ
ร้านหนึ่ง
เราจะได้เคลื่อนย้าย
โอ้โห
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทจ้ะ
ผมเป็นกว่าขายบะแป้งเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
อ๋อ
มาซื้อบ่อยก็ค่ะ
ครับบ่อยครับ
อ่า
ก็ขอขอบคุณ
อันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับนะฮะ
พี่น้อง
จ้า
ตังฮอดอำเภอฮอดที่ได้ร่วมคิดร่วมสร้างห้างแปลง
นี่ลาบ
หอคำเพื่อ
อ๋อลาบ
ลาบนี่พริกลาบทำเอง
ประดิษฐานของครูบาเจ้าเขา
ลาบนะพี่เนาะ
จ้าอันนี้เจอลาบแถม
ปีและพระประธานของอำเภอจอมทอง นะครับในการนี้นะครับก็โดยการนำของชมรมกำนันผู้ช่วยกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรกำนัน
ถุงกี่บาทครับป้าครับ ถุงกี่บาทอะครับ
สามสิบบาท
ได้ร่วมกันคิดก่อสร้างห้างแปลงหอคำประดิษฐานอันใหญ่อันงามขึ้นมาแล้ว
สามสิบบาทโอ้ดูครับ บาท อ่าฮะ
นะครับในวันที่สามสิบนี้จะได้นิมนต์
โอ้
จะได้อัญเชิญ